วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง อุ๋งอิ๋งสัมผัสครั้งแรกโล่ทองของพ่อโจ เราจะมาดูกันว่าพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายพูดถึงว่าอย่างไรบ้าง โดยเริ่มต้นที่ท่านแรกกล่าวว่า อุ๋งอิ๋งก็ทำให้มีคนติดตามเยอะน้องมีความสามารถความพยายาม คอมเมนต์ที่สองกล่าวว่า ใจใจแบบนี้กับอิหลาติดตามทั้งพ่อสอนแล้วกับอาจารย์กบครับ คอมเมนต์ที่สามกล่าวว่า น้องอุ๋งอิ๋งเวลาหัวเราะเป็นตาสังแท้ผมอดหัวเราะไปด้วยพูดเก่งขึ้นเยอะเลย คอมเมนต์ที่สี่กล่าวว่า ถ้าบอสโจทำเพลงให้อุ๋งอิ๋งให้เป็นมหาชนคือฟังได้ทุกภาคได้แบบหญิงลีสักเพลงพอเลย เอฟ ซี หลายคนฟังไม่ออกผมก็คนหนึ่งตื่นตามเพราะรักนางขอใจทอแลกเบอร์โทรเดินสายรับงานสามปีฟันไปเป็นนอหนึ่งร้อยล้านเพลงเดียวจริง คอมเมนต์ที่ห้ากล่าวว่า ตอนที่อุ๋งอิ๋งมาตอนนั้นคนติดตามแค่ หนึ่งจุดสามสอง ล้านคนหรือ หนึ่งจุดเจ็ดสอง ล้านจะว่าไปคนติดตามเพิ่มขึ้นไวมากยินดีด้วยครับ คอมเมนต์ที่หกกล่าวว่า ผมดูสาวน้อยดูบอสโจทำคลิปมาแรกๆจนตอนนี้ผมเริ่มทำคลิปเองแล้วครับได้บอสโจเป็นแรงบันดาลใจถึงทำช้าแต่ก็ทำและจะทำให้ได้ครับ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า สุดยอดวันนี้คลิปสนุกมากอีหลามาเล่นนำพ่อใหญ่โจทย์ทั้งวันเลยคอยดูคลิปแทบไม่ทั้งไม่รู้จะดูช่องไหนห้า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  เช่นเดี่ยวกับฉันใจตรงกัน เดือนละสองแสนรับเนาะเนาะ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ยอสโจพูดเก่งแบบนี้น่าจะจัดทอล์กโชว์แบบโนอุดมสักรอบนะครับ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ช่วงแรกๆก่อนอีหลามาอยู่สาวน้อยคนติดตาม หนึ่งจุดหกเจ็ด ล้านปัจจุบัน สองจุดหกเก้า ล้านและจะเพิ่มขึ้นอีกมิใช่น้อยขอแสดงความมายินดีและจะติดตามตลอดไป คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ตอนนี้มีช่อง YouTube ที่สร้างสถิติที่มียอดคนติดตามเร็วที่สุดของ YouTube คือ หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่ง ล้านชับ สิบเอ็ด ชั่วโมง สิบ ล้านชับ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ถ้ายูทูบเบอร์เสียชีวิตลูกหลานรับช่องทำต่อได้บอกครับ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ยินดีด้วยนะครับที่บอสโจชนุชได้โล่ทองหนึ่งล้านชับแล้วนะครับกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับลูกสาวอุ๋งอิ๋งรัตนาพรน้องสาวลำเพลินลำแพล่นพรเจบีพ่อเอกแม่หน่อยหมอนอิงแองจี้ท่านมหามะเดี่ยวนิกกี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า เจริญพรโยมพ่อพ่อแม่แม่ลุงป้านาอาพี่น้องพลังเงียบพร้อมลุยเลยนะได้รับคำน้องสู้สู้สู้ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า สุดยอดยอดยอดถอพ่อโจหล่าน้อยพ่อและทีมงานสาวน้อยทุกๆท่านรวยๆดัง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 ทุกท่านครับผม คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า สมพอผมหายใจยากสองล้านกว่าคนอยู่ในนั้นในนั้นก็มีผม คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ข่อยละคนหนึ่งในล้านคนติดตามจ้าสาวน้อยข่อยตามทุกคนเด้อจ้า คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ดีใจเดียวนี้น้องพูดหยอกพูดในคลิปได้ดีมากๆสมกับพ่อพ่อแม่แม่ติดตามตลอด คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ลูกสาวไร้เดียงสาคักรู้ถามพ่อคือบ่อได้คือคนอื่นสายสื่ออีหลี คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า เมื่อก่อนเคยมีหลายคนที่ชอบเม้นว่าบอสโจขี้โมมาถึงวันนี้เงียบไป คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า บอสโจสุดยอดมากจริงๆเฮงเฮงปังปังตลอดไปเด้อครับ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ยินดีนำองค์กรสาวน้อยที่มีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาสุดยอด คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ปลื้มใจมากจ้าดีใจกับพ่อเอกด้วยนะคะ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ลูกสาวพ่อโจอ้อนเก่งหลายพี่น้อง คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ตามมาแต่สี่สหายสายฮาปีหกสิบกะยงคือเก่า คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ชอบมากตอนอุงอิงอีกง้อบอกว่าหลาเป็ดนี่ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า สุดยอดยอดมากขอให้ปังปังปังร่ำรวยรวย คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า นี้และแรงบันดาลสำหรับ YouTube ทุกท่าน คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ยินดีกับช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งพ่อเอกแม่หน่อยได้รับโล่ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ยินดีด้วยกับพ่อที่ได้รับโล่ทองดีใจด้วยจริงๆจริงๆค่ะ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสุดยอดมากเลยค่ะ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ยอสโจพูดเก่งแบบนี้น่าจะจัดทอล์กโชว์แบบโนอุดมสักรอบนะครับ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ทิมไว้โดนจนฝุ่นเกาะน่าจะเฮ็ดกรอบใส่แนะ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ยินดีด้วยสุดยอดบอสโจล้านโหลทอง คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ไปไปดันดันเพื่ออีหล่าถึง ห้าพัน แน่นอน คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า สุดยอดโลทองของบอสโจดีใจนำจ้า คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ต่อไปก็ต้องเป็นโล่เพชรกับพ่อโจ ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงและอย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ